สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าการเมืองเข้มข้นจัดๆตั้งแต่ตอนแรกเลย และต้อนรับการ comeback มาเป็นนางเอกของคังฮันนากับซีรีส์เรื่อง Bloody Heart เล่าเรื่องราวของอีแทกษัตริย์หุ่นเชิดที่โดนควบคุมและทำตามคำสั่งของอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายพรรค แต่จริงๆแล้วเขาแสร้งทำตัวอ่อนแอไร้อำนาจเพื่อรอวันที่จะได้แก้แค้นพวกขุนนางชั่ว ในอดีตตอนที่เขายังเด็กเขาได้พบรักกับหญิงสาวลูกบัณฑิตคนหนึ่ง เขาจึงต้องการให้เธอมาเป็นพระสนม แต่ครอบครัวของเธอโดนใส่ร้ายซะก่อน จึงโดนสังหารทั้งตระกูล โชคยังดีที่อีแทสามารถช่วยชีวิตเธอได้สำเร็จ และปกปิดความลับนี้ไม่ให้คนในวังรู้แต่แล้ววันหนึ่งเสนาพักก็วางแผนให้เธอกลับเข้าวังเพื่อใช้เธอในการต่อรองอำนาจทางการเมืองกับอีแท และตอนนั้นเองกษัตริย์อีแทต้องเลือกระหว่างอำนาจหรือความรัก และการแย่งชิงอำนาจระหว่างกษัตริย์กับขุนนางจะเป็นอย่างไร และกษัตริย์อีแทจะสามารถปกป้องทั้งอำนาจและความรักด้วยวิธีการไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะเปิดมาดราม่าการเมืองก็เข้มข้นจัดๆจ้า แค่เพียงตอนแรกพระเอกที่เป็นองค์รัชทายาทก็โดนพวกขุนนางสั่งปลดแล้วนะ จนต้องจำใจคุกเข่าขอร้องพวกขุนนางเพื่อให้ตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์เลยจ้า เปิดมาตอนแรกการเมืองก็เข้มข้นจัดๆเลยนะ เพราะว่าพวกขุนนางดูมีอำนาจมากจริงๆส่วนเรื่อง Love Line ก็ดราม่าไม่แพ้นะคะ แค่เพียงตอนแรกครอบครัวนางเอกก็โดนใส่ร้าย จนถูกสังหารทั้งตระกูลไปอีก แล้วมวลเหตุมันเกิดขึ้นจากพระเอกจ้ะ ความรักก็ดราม่าไม่แพ้กันนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวย้อนยุคที่การเมืองเข้มข้นจัดๆความรักก็ดราม่ามากๆ แนะนำต้องดูเรื่องนี้พูดเลยว่าทางเราติดแล้วหนึ่งพระเอกก็คือหนุ่มอีจุนนะคะ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจากซีรีส์เรื่องบูกาเซา เรื่องนี้เขามารับบทเป็นกษัตริย์อีแทค่ะ กษัตริย์ที่แสร้งทำเป็นหุ่นเชิดดูอ่อนแอไร้อำนาจต่อหน้าขุนนาง แต่แท้จริงแล้วเขาซ่อนแผนการรอวันแก้แค้นอยู่ บุคลิกในเรื่องพี่แกคือน่าสงสารมากเลยนะทุกคนแบบใต้ตาดำหมองคล้ำดูโทรมอ่ะ ด้วยความที่เป็นกษัตริย์ไร้อำนาจนะคะ มันก็เลยดูไม่มีสง่าราศีคงมีเรื่องให้เครียดตลอดเวลา ต้องยอมรับว่าอีจุนน่ะเล่นเรื่องนี้เล่นดีมากจริงทุกคนเล่นละเอียดมากนะคะ มีใครสังเกตแววตาเขาไหมแววตาเขาอะเวลาที่มองขุนนางอะมันเต็มไปด้วยความแค้นอะแต่ทำหน้าแบบนิ่งๆอยู่นะคะ แล้วก็แววตาที่เวลาเขามองนางเอกอะมันจะดูเศร้าแล้วก็มีน้ำตาคลอตลอดเวลา ถ้าสังเกตดีๆอะแววตาต่างกันมาก เราเห็นพระเอกเป็นกษัตริย์ไร้อำนาจแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงพระเอกฉลาดมากนะคะ มีการวางแผนพลิกเกมโดยการไปอ่อยลูกสาวของฝ่ายตัวร้ายอ่ะ ตั้งใจที่จะเอาลูกน้องของฝ่ายตัวร้ายมาเป็นพวกนะคะ ตัวเองจะได้พลิกเกมดึงอำนาจกลับมาสู่มือของกษัตริย์ดังเดิมค่ะ แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยตัวร้ายฉลาดทันเกมพระเอกมากนะคะ เขาอะทำทุกวิถีทางเพื่อดึงนางเอกเข้ามาในวังอะบังคับให้พระเอกต้องเลือกระหว่างอำนาจกับความรัก นางเอกก็คือคังฮันนานะคะ ที่มารับบทเป็นยูจอง ลูกสาวฝ่ายบัณฑิตฝั่งดีที่เป็นอริกับฝั่งร้ายนะคะ เปิดมาตอนแรกครอบครัวนั้นก็โดนใส่ร้าย จนถูกสังหารทั้งตระกูลเลย แต่โชคยังดีนะคะ ที่พระเอกวางแผนช่วยชีวิตนางได้ทัน นางก็เลยเติบโตมาแบบคลั่งรักพระเอก ต้องการที่จะรักแล้วก็ดูแลพระเอกตอบแทนบุญคุณพระเอกนะคะ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวตนจริงๆของพระเอกเป็นใคร และติ่งชอบความขี้อ่อยของนางนะคะ ที่มีการนัดพระเอกมาทุกวันขึ้น 15 ค่ำมาเดทกัน มีการพูดคุยกันให้พัดไปหนึ่งกลุ่มมีการเปิดเผยความในใจว่านางชอบพระเอกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีช็อตที่ บรรยากาศเป็นใจนะคะ เขาทั้งคู่มานั่งด้วยกันใต้ต้นไม้ แล้วก็ใบไม้ร่วงหล่น คือบรรยากาศมันดีมาก พระเอกอ่ะคือเกือบจะจูบกับนางเอกแล้วนะคะ แต่พระเอกห้ามใจไว้เพราะว่ากลัวผูกพันไง แต่นางเอกเห็นพระเอกยึกยักนักนั้นก็เลยหันไปหอมแก้มพระเอกเลยจ้า แซบนะ เห็นนางเป็นคนแซบๆเปิดเผยความรู้สึกแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงนางฉลาดมากๆนะคะ รู้ว่าจังหวะไหนควรจะทำอะไรอ่ะ คือนางเป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดแล้วก็ละเอียดรอบคอบมากเลยเหมือนตอนที่นางบังเอิญเจอกับพระเอกที่ตลาดอย่างเงี้ย มีช็อตที่นางจะเข้าไปหาพระเอกได้ แต่นางก็แซงทำเป็นไม่รู้จักอ่ะเพื่อหาโอกาสมาคุยกับพระเอกอย่างเงี้ยทุกคน จริงๆนางฉลาดนะ แล้วก็แสนดื้อนะคะ พอพระเอกห้ามอะไรก็ไม่ฟัง พระเอกบอกว่าห้ามยุ่ง ห้ามตาม ห้ามเกี่ยวข้องกับคนในวัง นางก็ไม่สนใจ จะยุ่ง จะปกป้อง จะแต่งงานกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่เปิดเผยความรู้สึกมาก แล้วก็แอบเอ็นดูเหมือนกันนะคะ ว่าถ้านางรู้ความจริงแล้วนางจะเป็นยังไงนะแล้วที่พีคมากก็คือตัวร้ายนะคะ เสนาพักเป็นคนที่ฉลาดมาก แล้วเป็นคนเดินเกมเก่งอ่ะ เปิดมาไม่นานนะคะ แกก็ถวายรุกฆาตพระเอกเลยสิคะ ก็คือสามารถดึงนางเอกเข้ามาในวังได้อ่ะ เอานางเอกอ่ะมาชิงพระสนม เพราะว่าตั้งใจจะให้นางเอกอยู่ฝั่งตัวเอง จะกลายเป็นพระมเหสี อำนาจจะได้อยู่ในมืออย่างเงี้ย เหมือนบังคับให้พระเอกเลือกว่าจะยอมเลือกความรักหรือยอมเลือกอำนาจอย่างเงี้ย พูดเลยว่าเสนาพักเนี่ยฉลาดมากเล่นดีมากจริงๆ ถวายรุกฆาตเลยสิคะ แล้วเรื่องนี้พระเอกรักนางเอกมากหวงนางเอกมากนะคะ กลัวว่าตอนที่นางเอกอยู่ในวังอ่ะจะมีปัญหาจะโดนใส่ร้ายจะโดนฆ่าอะไรเงี้ยพระเอกก็เลยพยายามวางแผนให้นางเอกออกจากวังเร็วที่สุดนะคะ แล้วหลายๆฉากอ่ะทุกคนมันทำให้ติ่งคิดถึงซีรีส์เรื่อง The Red Sleeve อ่ะเพราะว่ามันมีฉากหลายฉากเลยนะคะที่คล้ายๆกัน อย่างตอนที่พระเอกนางเอกเขาเจอหน้ากันอ่ะแล้วพระเอกอ่ะพยายามที่จะแบบ จับหน้านางเอกรักมากแต่สัมผัสไม่ได้ภาพซ้อนขึ้นมากับ The Red Sleeve เลยนะคะทุกคนรู้สึกว่าความตับพังอยู่ไม่ไกลเลยจริงๆแต่ใดๆเรื่องนี้สนุกมากนะคะ การเมืองมันชงมาเข้มความรักมันก็ดราม่าดูแล้วลุ้นสนุกทุกตอนพูดเลยว่าทางเราติดแล้วหนึ่งตอนนี้ติ่งดูมา5ตอนแล้วนะคะทุกคนพูดเลยว่ายังไม่กล้าฟันธงเลยว่านางเอกฉันจะร่วมมือกับพระเอกล้มตัวร้ายหรือเปล่าเพราะนางเอกเองอ่ะลึกๆแล้วอ่ะนางก็มีความแค้นกับราชวงศ์นะคะถึงแม้ว่าจะคลั่งรักพระเอกมากก็ตามแต่ความแค้นก็สุมอยู่ในทรวงเหมือนกันนะเพราะว่า ครอบครัวนางโดนฆ่าล้างทั้งตระกูลเลย ส่วนพระเอกนี่สีหน้าเป็นห่วงจากทุกคน เพราะพระเอกอ่ะเป็นคนที่รักนางเอกมากๆ ห่วงนางเอกมากๆ เวลาเจอนางเอกแต่ละทีอ่ะน้ำตาคลอตลอดเวลาบางทีก็น้ำตาไหลเปาะแปะเปาะแปะ กลัวใจมากเลยว่านางเอกจะเป็นจุดอ่อนแล้วพระเอกจะไม่กล้าดำเนินการแผนการที่จะล้มตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องนี้ต้องขอชมเลยว่าตัวร้ายเล่นดีมากเลยทุกคน คือเขานั่งเฉยๆไม่พูดอะไรแต่เราเห็นอำนาจความชั่วร้ายอยู่ในตัวเขา เหมือนเป็นคนที่แบบเงียบๆแต่แบบรู้ทันคนอื่นตลอดเลยทำให้มีอำนาจมากในวังหลวงอะไรอย่างเงี้ยแต่ลึกๆแล้วติงก็คาดหวังนะคะ ว่านางเอกจะร่วมมือกับพระเอกโค่นตัวร้ายแล้วก็รับมงเป็นพระมเหสีไปสวยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินมาในเวนี้ไหมยังไงแล้วก็ไปลุ้นกันเนาะขอชมหน่อยว่าเรื่องนี้ภาพสวยมากโดยเฉพาะภาพมุมกว้างนะคะ สวยตาแตกเลยทุกคน production อลังการ แล้วเนื้อเรื่องเดินไว บทดราม่าจัดเต็มนักแสดงเล่นดี โดยเฉพาะตัวละครหลักนะคะ เล่นดีเล่นละเอียดทุกคนแบบเสียงต่ำมากๆ เหมาะกับบทพีเรียดนะคะ แล้วบทโรแมนติกก็ใส่ได้มาพอดีน่ารักกรุบกริบนะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวซากึกดราม่าปังๆ แนะนำต้องดูเรื่องนี้ค่ะสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทุกวันจันทร์อังคารทางแอป Disney Plus ตอนนี้มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ กษัตริย์อีแทรับบทโดยหนุ่มอีจุนนะคะ ในเรื่องเขาจะเป็นกษัตริย์ที่แซงอ่อนแอเพื่อรอวันแก้แค้นค่ะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเขามา 3 เรื่องนะคะ มีเรื่อง The Silent Sea บูกาเซา แล้วก็เรื่อง Vampire Detective ค่ะติ่งพยายามตามหา IG พี่เขาแล้วนะคะทุกคนแต่ไม่เจอเลยนะคะ ใครรู้ IG พี่เขาก็อย่าลืมมาแปะวาร์ปด้านล่างนี้ไว้ด้วยนะคะฮิวจองรับบทโดยคังฮันนา ในเรื่องเธอจะเป็นลูกสาวบัณฑิตที่โดนฆ่าล้างตระกูลตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ ใช้ชีวิตเพื่อความรักและการตอบแทนบุญคุณค่ะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานก่อนหน้านี้ของเธอมา 3 เรื่องนะคะ มีเรื่อง Startup My Roommate is Gumiho Roommate ฉันคือคุณชายจิ้งจอก แล้วก็เรื่อง Bite Sister ติ่งเปิดวาร์ป IG คังฮันนาให้นะคะ IG เธอชื่อ k_hanna_ ค่ะ ตามมา follow กันได้ มีรูปสวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคน ในรูปล่าสุดนะคะ ถ่ายกับพี่อีจุนค่ะ mini heart กรุบกรบ ไม่มีการแท็กเลย ติงก็เลยไม่แน่ใจว่าอีจุนมี IG หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีรูปที่เธอใส่ชุดพระสนมใช่ไหม น่าจะยังเป็นพระสนมอยู่นะรูปนี้ สวยกรุบเป็นคนที่แต่งตัวพีเรียดได้ขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็มีรูปที่เธอถ่ายคู่กับต้นไม้อย่างงี้ น่ารัก เป็นคนใส่ฮันบกแล้วสวยจัง ตามมา follow กันได้ค่ะ k_hanna_ ค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย